รูปด็อกอะรูปด็
ใส่ยัง
เอาอย่างเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อกอะ เอามา
เออสวัสดีครับสวัสดีกล้องสวัสดีกล้องหน่อยพี่
สวัสดีครับ
เป็นพิธีกร
เอ่อพี่พี่อยู่พี่อยู่จังหวัดไหนครับพี่
อ๋อไปอยู่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
พี่พูดได้กี่ภาษาครับผม
นครศรีมาภาษาครับ
กี่ภาษานะครับ
สิบครับ
สิบภาษาเอาภาษาจาเมกาพี่
อ่าฮัลโหล
มันมันมีด้วยเหรอ ใจเย็นพี่
ไอ้ไอ้แขกแขกจาเมกามีด้วยเหรอวะ
โอเคโอเคเป็นเป็นใช้ภาษาอังกฤษใช่ป่ะพี่
ถูกต้อง
อ๋อแล้วโซมาเลียพี่โซมาเลีย
เอ่อสวัสดีครับสวัสดีอ่าบาฮาดายอมเป็น
พี่มาทำอะไรทำไม
โอเคโอเคพี่สุดยอดพี่พี่นี่มีความสามารถเยอะนะพี่เนาะ พี่พี่ร้องเพลงเป็นป่ะพี่
เออวันนี้
ใช่
พี่ร้องพี่ร้องพี่ร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยดิพี่
อย่าบังแสงครับอย่าบังแสง
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนอะไรพี่อะไร
จากแดนอีสาน
จากจาก
จาก
ลูกคอพี่มีหน่อยพี่ลูกคอน่ะ
เฮ้ยมันให้เขาร้องก่อน
อ่ะพี่อ่ะ
จากแดนอีสาน
จากจากพี่จากพี่ต้องพูดจากสิ
จาก
เออก็พูดได้นี่พี่ไหนลองร้องร้องร้อง
จากแดนอีสาน
มึงทำไมไม่ได้จากจากมึงทำไมจากอ่ะ พี่ต้องพูดจากสิ
จาก
พี่ก็พูดได้นี่
หวา ก็บอกอยู่พูดได้
เออไหนพี่ลองร้องสิ
จากแดน
แล้วพี่ทำไมร้องไม่ได้พี่ก็พูดได้อ่ะพี่
อ้าวอันไหนก็ได้เนี่ย
โอ้ตาย
เรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
เอามา
อันไหนก็ได้เนี่ยเออ
เรื่องเรื่องเตี้ยมึง
เป็นไงบ้างครับได้ที่หนึ่งในวันนี้
โอ้ตกรอบอ่ะ
ตกรอบไหนพี่ตกรอบไหน
โอ้ยตกรอบรอบเขาเรียกว่าไง ranking
แรงกิ้ง
เอาเมื่อกี้ยังบอกกูว่าได้ที่หนึ่งอยู่เลยพี่
โอ้ยอันนี้ตกรอบจริงๆ
อ๋อไม่ได้โกหกใคร
อืม
ไม่ได้โกหก
เอาภาษาไนจีเรียพี่ภาษาไนจีเรียพี่ลองพูดดิแล้วทักทายแฟนแฟนแฟนคลับพี่เป็นภาษา
ใน
หาทักทายทักทาย
ไนจีเรียพี่
ในเจียอ๋อโบชู
มองกล้องด้วย
อ่าฮัลโหล
เออ
ฮัลโหลไอ้ไฟ
เอาเมื่อกี้มึงก็บอกจูแบบนี้ฮัลโหลอ่ะ
ไม่เพราะว่าในจีเรียพูดพูดได้สามภาษา
กูนะในเจียบ้านป้ามึงสองภาษา
เนี่ยคนไนจีเรียครับ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกันไม่ต้องกัน
กูงึด
อ่าว่าว่าว่า
มึงว่าเขา
เอาพี่พี่เอาดิไนจีเรียพี่ไนจีเรีย
อ่า อ่าเออ
Engineer
ฮัลโหลเออเออ
ภาษามังกี้คิงนี่
เฮ้ยมึงฟังพี่เขาพูด
ฮัลโหล
เฮ้ย อย่าเพิ่งทวงดิพี่เขาจะคิดไม่ออก
ฮัลโหล I'm bboy-compstreet I'm from ปากช่อง นครศรีมาไทยแลนด์
เฮียแม่งกูเจ็บตาสัตว์แม่งตกตากูเฮีย
เขาเขาเขาว่ากันว่าใช้มือข้างไหนชักว่าวข้างนั้นจะเหม็น ดมสิไอ้สัตว์
พี่
เฮ้ยวันนี้เตี้ย
ผมผมถามถามพี่จริงนะพี่เคยชักว่าวปะ
เออปลาฉลามร้องกวาว
นี่ไงเฮ้ยพยายามมา
ปลาฉลามมันร้องวาวพี่เขาบอก
ฮะ
พี่ว่าวันละกี่น้ำพี่ผมถามพี่จริงๆ
พี่คิดถึงหน้าใครเวลาว่าวหน้าตัวเองไอ้สัตว์มันเคยบอกแล้ว
วันละสองน้ำอันนี้คืออย่างต่ำใช่ไหมพี่เช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นมีหลังอาหารไหมพี่
สองน้ำ สองสองน้ำก็คือเอาไปซักผ้าไม่ใช่แล้ว
กูจะ
ตลกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
มาแล้วเนี่ยทอดกินเลยหรือเปล่าครับ น่าแสดงว่าเคยกินมันอ้วกไงอ้วกแล้วมันต้องเคยกินแล้ว
กูเห็นแล้วอาเจียนมากเลยอะ
เหรอพี่พี่พี่เอานามบัตรมาแจกคนอื่นเขาแบบ
ไม่ได้เอามาเลย
ไม่ได้เอามาเลย
ไม่ได้เตรียมมา
โอ้
ธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับติดตั้งจานดาวเทียม
ก็ทุกช่วงนี้ก็โอ้ช่วงนี้ก็ดี
แม่งบอกตกงานไม่ใช่
ตกตกงาน
ยูดอนบอกคุณตกงาน
อันนี้มันคืองานพิเศษ
มีเป็นงานพิเศษ
เป็นงานพิเศษ
พี่พี่รับทีมพี่อะ
พี่เสก
จะรับเข้ากี่คนครับ
จะรับเข้า
เอาแบบเคแบนไหม
เอาหกหกสิบคน
หกสิบคนตอนตอนนี้ตอนนี้
พี่เอา
ชื่อทีมพี่ชื่อว่าอะไรนะครับ
จะเอาไปดำนาเหรอพี่
อ๋ออ๋อเป็นชื่อ
เคแบนเคแบน
ชื่อชื่อทีมพี่ชื่ออะไรนะครับ
All Star ใน Eleven Nation Crew ครับ
อีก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 ทีอีกที
All Star ใน Eleven Nation Crew ครับ
ตอนนี้เดี๋ยว
บอกลูกบอกหลานอย่าไปเข้า
ทั้งทั้งหมดทั้งทั้งทีมอ่ะมีกี่คนครับ
กูคนเดียว
กี่คนพี่กี่คนบอกเขาไปพี่
ปัจจุบันนี้มีตอนนี้ก็มีแค่มีสองคน
ใครบ้าง
เอามันเข้าแล้ว
อัศวินนะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ลาปะตองบูด
สุปจอบ
มีริวคอมกับสตรีท
เฮ้ยแต่จำไม่ทราบชื่อเลย
ตัดผมร้านไหนครับเนี่ย
มึงรู้ทีมแต่มึงไม่รู้จักชื่อเขาเนี่ยนะ
เออลืมชื่อแล้ว
ตัดผมร้านไหนครับ
อ้าวนี่คือทำสบายไหมเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
นี่คือทำสบายไหมเนี่ย
ไม่ไม่พี่พี่เขาพูดได้สิบภาษาไงมึงต้องเข้าใจก่อนไงใช่ป่ะล่ะ
ฟังไม่ทันเมื่อกี้ผมถามว่าผมถามพี่ว่าตัดผมร้านไหนครับ
ร้านร้านเอาไปร้าน
ร้านใหญ่ป้าหรือเปล่า
บอแมนร้านร้านไม่ยี่เจี๊ยบแหมร้านไม่ยี่เจี๊ยบร้านไม่ขายส้มตำแหมไม่หนูแหม
เดี๋ยวร้านอยู่
ไปเรื่อย
ร้านอยู่ข้างข้างโรงพอปากช่อง
อืม
แล้วฟันไปทำร้านไหนมาครับเนี่ย
อ๋อไม่ได้ทำเลยพอดียังไม่ได้ต่อ
ฟันพี่เป็น
เป็นไรพี่เป็นไรพี่เป็นไร
อุบัติเหตุรถชน
นะครับ
เฮ้ย
ฟันพี่ไปทำส้นตีนอะไรมาครับ
โอ้ยเขาเรียกว่าไงนะจักรยานล้มอ่ะ
จักรยานล้ม
ไม่ได้หรอรถชนโคตรโง่เลยอ่ะ
คว่ำ
รถคว่ำ
พี่โง่
จักรยานคว่ำ
ทำไมพี่ดังอย่างนี้
คว่ำเลยเหรอพี่
คว่ำเลยเหรอ
อุบัติเหตุ
คว่ำเลยเหรอ
พี่
อุบัติเหตุจักรยานคว่ำ
แล้วพี่ยังซิงอยู่ไหมครับตอนนี้
โอ้สิงอะซอง
มึงตลกเลยเฮ้ย
เยตีมากเลย
ตลอดเลยผมต้องถามไม่ดีพี่ซิงไหมพี่ซิงไหม
เฮ้ยช่างแต่งหน้าไปไหนวะตัดผม
พี่บอกว่าพี่บอกพี่เขาไม่ซิง
บอกแป๊บแป๊บ
ถ่ายหน่อยเปล่าถ่ายหน่อยเปล่า
เอางี้พี่
ล้อสวยนะ
เอางี้พี่
แองด้วย
เซตเบาๆพี่หนึ่งเซตเบาๆมามามา
มานี่เลย
วันนี้
เฮ้ยลงไปลงไปการการการลงไป
เต้นเลย
ลงไปลงไปลงไป
เอ้ย
โดนตีน โดนตีน
ไอ้ทำลูกฉัน ไอ้ทำลูกฉัน ไอ้ทำลูก
โคตรโหดเลย
ใครใครทำลูกฉันอย่างนี้ คนแรกไปแล้ว
บอกพี่เขาได้เหรอ
อย่าให้เจออย่าให้เจอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้เจออย่าให้เจอให้ทำพี่คอมอย่าให้เจอนะครับผมฝากบอกไปเลยนะครับใครทำพี่ผมเอาคืนแน่ครับไม่ยอมผมบอกให้อย่ามาทำพี่ผมบอกมาพี่ผมอะผมรักมากใครก็รู้อย่ามาทำพี่ผมนะอย่ามาทำพี่ผม ใครทำครับไม่ชอบอ่ะ แต่ไม่ทำไม่มาทำอย่ารู้ใครมาทำเฮ้ยพอพอพอเฮ้ยเฮ้ย
ตีนพี่โคตรยาวเลย
ใครทำพี่
กูเห็นมันกระตาเลยมึง
กูเหรอ
ใครทำพี่บอกผมมา
คนไทยโดนตีนในเวทีโลกครับผม
เป็นคนเปิดด้วยใครทำมันไว้ใครทำพี่
ทำมันเลย
ใครทำพี่วะ
โอ้โห
โอ้โหอะไรอย่าตบเลย
เฮ้ย
ใครทำพี่เหรอใครทำพี่วะ
เฮ้ยจัดพี่ผมดีๆขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่ผมครับอย่ามาทำขอจบรายการพี่
เฮ้ย
สวัสดีท่านผู้ชม
มึงชวนคำติไปกินเหล้าดีกว่าวันเนี้ยชวนคำติไปกินเหล้าดีกว่า
สวัสดีดูดูดูกันสวัสดีสวัสดีครับ
เอาไปเอาไปเอาไป
ตามพวกหัวลงต่ำ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีสวัสดีดิสวัสดี
มึงแกล้งเขามึงเลี้ยงเหล้าเขาเนี่ยโอ้ย เฮ้ยชวนมันไปกินเหล้าด้วย
พี่ไปพี่ไปไปกินเหล้าด้วย
คำติกินเหล้าเปล่า
กินเหล้าเปล่า
กินเหล้าเปล่า
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเราก็ได้เอาเอาน้ำธรรมดาก็พอ
ไม่จะให้กินเหล้า
กินเหล้าไปกินเหล้า
เฮ้ยมึงคิดว่ามันเทวดาเหรอวะได้
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 เฮ้ยพี่อย่างเดียวเลย
แปดแปดแปด ไม่ตีกูเนี่ย
ไม่ต้องถึงพี่วะ
ว่า
พี่รักผมขอบคุณนะพี่รักพี่ผมเลย
พี่รักผม
เฮ้ยพูด
ผมรักพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ขอบคุณที่ติดตามชมใน
ภาษาเกาหลีครับภาษาเกาหลีภาษาเกาหลี
อ่ายูบินไอเนชูชินยูเพียงอันนี้
จะไม่กล้าจะไม่กล้าจะไม่กล้า
อ่า goodbye
กูตายกูตาย
ตายบ้านป้ามึงมายกมือไหว้
อ่า
สเปนสเปน
Adios
ฮะเอาอาดิโอเฮียอะไรเอาใหม่ดิ
Adios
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 ฮะเอากับมันกูละงง
เอาภาษาโซมาเลียพี่โซมาเลีย
เอ้ยลืมแล้วว่าจะ goodbye เลย
เอาเมื่อกี้มึงยังพูดอยู่เลยเยี่ยพี่
ไอสัตว์กูดบายซะด้วย
ภาษาลูกกันได้ดิ
โอ้ย
ภาษาลูกกันได้เร็ว
เว้ยมัน มัน มันมีแต่อังกฤษหมดอ่ะ
มันอะไรนะ
มันมีแต่อังกฤษหมดอ่ะ
อังกฤษเลย
กาหน้ากาหน้า
ก็น่าก็อังกฤษหมด
กาหน้ากาหน้ากันยังว่ากาหน้ามึงอยากกินแดงแหละ
เออ เดี๋ยวเกิด
อังกฤษ
เดี๋ยวเกิดป้าหน้าเลยนี่
ฮะ กาหน้ามึงเข้าใจคำว่ากาหน้าป่ะ
นั่นแหละกาหน้าเป็นเป็นภาษาอังกฤษภาษา
โอ้ยเว้ยเอ้ย
อ้าว ภาษาภาษาราชการ
เอาบอกด้วยล่ะบอกด้วยล่ะ
เออ
บอกด้วยล่ะบอกอีสานเป็นบ่บอกอีสานเป็นบ่
โอ้ยจะเบ้าว่างเนี่ยจะเบ้ายังไง
จะว่าจะว่าวทำไมเนี่ย
จะเบ้า
จะว่าวทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ยว่าวเนี่ยใช้มือข้างไหนชักว่าวครับผม ยกมือขึ้น ยกมือไปเห็นปัดแล้วกันชัดท่านผู้ชมจะได้เห็นครับผม
แค่นี้มึงจะเห็นเลยสัตว์
ยกสิ นี่ ใช้มือนี้ชักเป้าดมนี้เหม็นไหม เหม็นไหม
ไม่ไม่รู้สึกเลย
กินหน้าใครนะ
มันต้องบอกว่าได้กลิ่นไม่รู้สึกเหี้ยอะไรเลย
ไม่รู้สึกเลยอ่ะ
อยากรู้สึกไหม อยากรู้สึกไหม
อ้าว
ไก่ไม่มีกระดูก <laughs> ก็แก๊กเลย
โอ้โห
โอ้พี่พี่พี่โคตรสันเลยพี่
โอ้พี่แม่งสันหมา
ป๊าด
สันหมา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
พี่แม่ง
พี่คอมพี่ผมถามพี่จริงๆนะพี่
เออ เฮ้ย เฮ้ยจะมา
กอดถ้ากอดอกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับผม
แฟนคลับแฟนคลับอยากเห็นบ็อกเซอร์หอมแก้มพี่คอมติ
เฮ้ย กูรู้ทันประเทศลาวแล้ว
พี่เตี้ยหอมแก้มเขาดู
กูรู้ทันประเทศ
พี่เตี้ย
พี่พี่พี่ให้ให้ให้เพื่อนผมหอมแก้มหน่อยพี่
เอาเดี๋ยว
โอ้โหจูบปากแล้ว
โอ้โหยี่กินปากแล้วกินตีนเนี่ยสัตว์ น้ำลายโป๊ะกูเลย
กู
น้ำลายฟงวันตีโอ้ย
เออโอ้บักฮามันเนาะ
จูบจูบปาก
มาแล้วครับ
ไปแล้ว
กลับบ้านไหมวันนี้กลับบ้านหรือนอนไหน
ก็นอนนอนกับอ่านอนกับลุง
อ๋อ พอดีไม่มีตังค์หรือเปล่าครับโอ้
เออ
กระเป๋าเงินไปใส่วะ
อ้าวรับเคราะห์แล้ว
ยังก่อนนะ
เปล่า เปล่าบ่ไม่อยากดอกเนี่ย โอ้ยอย่างวะ
อย่างของมันวะ
พอพอพอมึงหมดความหมายแล้วเปลืองแบตพอแล้วครับผม
พี่ตีแบตอะไรตอนนี้พี่
อ่า จะพูดอะไรต่อดีวะวันนี้ผมก็รู้สึกว่าโอ้ย รู้สึกดีรู้สึกดีที่ได้อยู่โอ้มางานนี้มา สองงานเต็มแล้วก็ห้าวันเต็มเต็ม
มาไหมห้าวันพี่ มาแล้วมีตังค์ป่ะมามีตังค์ป่ะ
ก็ก็มาก็มีสิอยู่
ไหนเมื่อกี้บอกเมื่อสองวันที่แล้วบอกอุดรยังไม่มีตังค์เลย
เฮ้ยเฮ้ยถอดเสื้อเป็นการเป็นการการการ
ตังค์บอกตังค์หมด
การการ
ถอดเสื้อถอดเสื้อเป็นการเป็นกล้อง
ขอขอเซ็ตขอเซ็ต
ถอดเสื้อสิถอดเสื้อสิมันกัดโอ้โหบ้าแล้ว ใครเข้าใกล้ไม่ได้ฮะเข้าใกล้พี่คอม
ดูกล้ามนี้ดูกล้ามนี่
โอ้ยอย่าเข้าใกล้พี่คอม
เขามาตีโหยเหี้ยแดกต้นตีนแล้วป่ะเนี่ย
พี่คอมที่ถอดเสื้อถอดเสื้อ พี่คอมถอดเสื้อหน่อยครับพี่ถอดเสื้อครับ
เอาพี่คอมต้องถอดเสื้อดิ อย่านะครับ
ถอดเสื้อพี่
เฮ
เฮ้ยของขึ้นเหรอ
เฮ้ยเอาคนนี้
ไม่ขึ้น
คนนี้เราคุยคุยหน่อยรู้เรื่องไหมเขาบอกคุยได้สิบภาษาพี่
เกาหลี
คุยคุยคุยกับเมาเมาเมา come on come on
โอ้ย
คุยคุย
ภาษาเกาหลีเกาหลี
อันนี้ญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
เกาหลี
ญี่ปุ่นนะพูดดิ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ๋อโคนิชิวะแค่นั้นแหละ โอ้โห
สิบคำหรือเปล่าไม่ใช่สิบภาษา
ต่อพี่อีเตอีคืออีเตอีคืออีเตอีคือ
เขาได้จีวาจมเลย
แค่นี้
ไปไล่ไล่ไล่เขากลับไปเปลืองเวลา
ไปเถอะมาโอยมาคุยมา
จะไปไหนต่อ
ไป ไป
เฮ้ยห้ามเข้าใกล้ครับห้ามเข้าใกล้พี่เขา
กูบกไก่ยังไงแง่จนจิตมุมหรอก
ได้พี่โพสต์ทิ้งไว้อ่ะ
พี่มาอยู่ตรงนี้ครับ background ใจมากเฮ้ยมึงมันหนีลูก background โอ้โหประเทศ
โอ้
ยืนตรงนี้หน่อย
แม่งโคตร underground แม่งนี่
ยืน มามายืนตรงนี้
ทำท่าซ่อมแอร์
ตรงนี้
ทำท่าซ่อมแอร์ทำท่าซ่อมแอร์
เฮ้ยเดี๋ยวอย่ายืนมาเขามายืนไปก็จะเน่า
จะไป
จะเป็นช่างแอร์แล้วเว้ย
ทำมือครับทำมือเก็บของ
ถือขวดด้วยถือขวด
ไม่แบกไม่แบกโอ้ย
แฟนคลับฝากมาให้ เฮ้ยเฮ้ยทำลายจิตใจแฟนคลับอ่ะแดกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่
มัน